วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ คลิปนี้ก็มีเรื่องราวสุดน่าประทับใจของนักตบสาวไทยของเรากับชาวบราซิล มาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เห็นแล้วดีต่อใจมากๆเลย แน่นอนว่าสาวไทยของเราตอนนี้ก็เก็บตัวกันที่บราซิลครับ เพื่อเตรียมลุยสนามที่ 2 ในการแข่งขัน VNL 2023 คลิปนี้ก็มาพูดถึง 2 เด็กน้อยชาวบราซิล ที่ได้มีโอกาสเจอกับแนนทัดดาว สองเด็กน้อยก็วิ่งโผเข้ามาหาแนนของเราเลยครับ แล้วก็ยื่นโทรศัพท์มือให้แนนอ่าน ซึ่งเด็กน้อยสองคนนี้ก็ได้มีการเขียนเป็นภาษาบราซิล แล้วก็แปลเป็นภาษาไทย เพื่อให้แนนได้อ่านนั่นเองครับ โดยแปลภาษาเป็นภาษาไทยว่า เห็นพี่เล่นแล้วอยากขอลายเซ็น แนนเห็นแบบนี้ก็รีบให้ลายเซ็นน้องๆทันทีเลยครับ น่ารักสุดๆไปเลยครับ นี่แหละครับ สุดน่าประทับใจจริงๆ สาวไทยของเราเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางแล้วจริงๆครับ แม้กระทั่งเด็กน้อยเห็นก็ต้องรีบวิ่งโผเข้ามาขอลายเซ็น ถึงขั้นกับแปลภาษาไทยเพื่อให้สาวไทยของเราได้อ่านในสิ่งที่เขาต้องการให้สาวไทยรับรู้ได้ น่ารักสุดๆไปเลยครับ